You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it?
สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่ Ball Redzone อีกครั้งเนอะ กับกิจกรรมใหม่ Garena Free Fire ชุดออร์แกนิกกับชุดมายาลาบนะครับนี่คือกิจกรรมใหม่นะครับ สองชุดนี้ซึ่งพี่บอลก็ยังไม่มีทั้ง2ชุดเลย ก็จะมาทั้ง2ชุดเลยแล้วเอา ปืนกล่องศพ airboard เอานี่แล้วกัน ไป ยืนยัน ก็เหมือนเดิมครับการันตีตู้การันตี8 9เพชร49เพชร99เพชร เหมาตู้แน่นอนครับ มีแล้ว299เพชร เหมาตู้แน่นอนไม่ต้องคิดมาก เพราะพี่บอลต้องเอาทั้ง2ชุดอยู่เด็ดแล้วนะครับ ตกลงแล้วก็899เพชร โอเคก็ได้มาแล้ว2ชุด สวมใส่ทันทีซึ่งมันเป็นชุดเก่านะน้องๆก็น่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วแหละ ใช่ไหม ก็เพชรก็น่าจะอยู่ 2,000 กว่าเพชรแหละ 2,300 กว่าเพชร ถ้าน้องๆได้สุ่มก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็จะไม่คำนวณเพชรให้ดูแล้วกันเนอะ กางเกงปีกนกสีแดงซึ่งมันมาหลายวันแล้วแต่พี่บอลเพิ่งได้มาทำคลิปเนอะแล้วก็ได้มาสุ่มเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันเลยปิดแอนิเมชันว่าพี่บอลจะหมดทั้งหมดกี่เพชร ก็มีเพชรทั้งหมดก็เหลือเพชรทั้งหมด 4,256 เพชรนะจากตอนแรกมีอยู่ 6,000 กว่าเพชรเลยนะ ก็เก็บไว้เอามาเอาเกงปีกนกกัน ปิดการแจ้งเตือนไปพี่บอลก็จะทำการ สุ่มทีละ10เลยนะฮะมันน่าจะคุ้มกว่ากดพิเศษ1ครั้งอ่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เราก็เคยเล่นกันมาแล้วถูกไหม ก็พี่บอลจะกดรัวๆเลยนะแล้วก็มาคำนวณเพชรกันทีหลังจนกว่าจะได้แล้วกัน เพราะยังไงก็น่าจะหมดเยอะอยู่แล้ว ก็เรามาเอาของรางวัลที่เราสุ่มก่อนนะครับ ไป10ไป ได้มาแล้วอันนี้ก็เหมือนสกายวิงปะ รู้สึกว่าเป็นสกายวิงนะสกายวิงได้มาแล้วแต่เราจะเอากางเกง รับกระเป๋าก่อน ไป ซึ่งเอาจริงๆนะวันนี้พี่บอลกะว่า ถ้าเพชรพอวันนี้จะสุ่มทุกกิจกรรมให้หมดเพชรเลยนะเพราะว่า ไม่ได้สุ่มเลยแล้วก็มันมีชุดที่อยากได้ เยอะมากอะ เฮ้ยออกยากเหมือนกันนะเนี่ยกางเกงปีกนกเนี่ยออกซ้ำทำไมอ่ะ ก็ได้เพชรมาด้วยนะ ได้99เพชรมาด้วยนะก็ถือว่าคุ้มอยู่ เฮ้ยออกบ่อยมากอ่ะกางเกงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้กายวิงเนี่ย เพชรน่าจะไม่พอนะ ไม่พอแน่นอน เฮ้ย ยังไม่ได้อีกเหรอ อันนี้ เพชรพี่บอลไม่น่าจะพอนะ เหลือ600เพชรแล้วอ่ะทุกคน กิจกรรมนี้ 4,000 กว่าเพชรเลยเหรอ เยอะไปนะ ขอเถอะ ได้อีกแค่ทีเดียวนะครับ ขอลอง50ทีทีนึงนะ180เฮ้ย 4,000 เพชรไม่ได้อ่ะ พี่บอลหมดเพชรไปทั้งหมด 4,154 เพชรแล้วนะ พี่บอลก็ได้ไปทำการเติมเพชรมาอีก 1,000 เพชรนะซึ่งไม่รู้จะพอไหม ก็ทำการสุ่มต่อกันเลยปิดแอนิเมชัน ได้999 เพชร อะโธ่ ไม่น่าเชื่อ มีโอกาสสุ่มต่ออีกยาวๆ ไป ได้99 เพชร ไป เฮ้ยมันไม่ออกให้เหรอ ได้99 เพชรบ่อยอยู่นะ กางเกงเรายังไม่ได้มาใช่ไหม ประวัติเดี๋ยวเราเข้าไปดูประวัติก่อนนะว่าเราไม่ได้การพอพี่บอลไม่ได้เลื่อนดูเลยอะว่า ของรางวัลที่เราได้มัน ได้อะไรมาบ้างไป ได้แต่บัตร ไม่ได้ ไม่ได้ โหดแท้ เนี่ยมันมาแต่สัตว์ไอสกายวิงอ่ะ เนี่ยมาอีกแล้วอ่ะทำไมมัน เนี่ย มันไม่ออกอ่ะ ไม่ได้นะ เฮ้ยพี่บอลหมดไปทั้งหมดกี่พันเพชรแล้วเนี่ย 4,000 5,000 เพชรแล้วนะ 5,000 เพชรแล้วอ่ะ เดี๋ยว ขอทำการเติมเพชรอีกรอบยังไงพี่บอลก็จะเอาเกงปีกนกสีแดงให้ได้พี่บอลก็ได้ทำการเติมเพชรมาอีก 1,000 เพชรนะ ซึ่งกิจกรรมนี้หมดเยอะมากนี่หมดไปประมาณ 5,000 กว่าแล้วอะ ไม่ได้คิดเลยอะ ไปต่อกันเลย ว่าจะได้ไหมปิดแอนิเมชันก่อน ไม่ได้ ต่อ ปิดแอนิเมชันปุ๊บสุ่มกันต่อ เอากางเกงจะเอากางเกง ไม่ได้นะครับ อีก10เฮ้ย 5,000 เพชรแล้วเอ้ย 6,000 เพชรแล้วอ่ะ กับกางเกงตัวนี้นะครับ ไม่ได้อีก ไปครั้งสุดท้าย ไม่พอ ไม่พอ ก็ไม่พอนะพี่บอลก็ไปทำการเติมเพชรไปอีก 1,000 เพชรนะถ้ากลับเติมใหม่อ่ะ 3,000 เพชรเพชรเก่าอีก 4,000 เพชร 7,000 กว่าเพชรแล้วนะครับ ไปปิดแอนิเมชัน ได้ไหมอ่ะไม่ได้ กางเกง แต่คือต้องเอาให้ได้อ่ะมันอยากได้อ่ะกางเกงปีกนกสีแดงอ่ะ ไม่ได้อ่ะอีก180เนี่ยได้แต่สกายวิงอ่ะแล้วมันไป return มันแลกอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไป ไม่ได้ 7,000 เพชรแล้วนะ โอเค นกสีแดง พี่บอลก็เติมไปอีก 1,000 เพชรนะ เท่ากับ1,000 เพชรพี่บอล4รอบแล้วเติมเงินก็ทั้งหมด 1,200 บาทและเพชรเก่าอีก 4,000 กว่าเพชร ว่าครั้งเนี้ยถ้าไม่ได้ก็คงไม่เอาและท้อแต่อย่าต้องเอาให้ได้ไปอีก10ไม่ได้นะอ่ะสลับกันเลย ไปอีก10ไม่ได้นะ ไป ไม่ได้อ่ะน้องๆครับพี่บอลว่ายังไงก็ไม่ได้เนี่ยได้แต่ไอม้าอะไรเนี่ยม้ากระโดดเนี่ย ก็ได้อีกครั้งสุดท้ายนะครับกับ180เพชร น่าจะไม่ได้แล้วแหละสำหรับวันนี้ แล้วซึ่งใบพวกนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยพี่บอลหมดเพชรไปทั้งหมด 8,000 กว่าเพชรนะ แล้ว ก็ยัง ไม่ได้มา โห 8,000 เพชรเยอะมากเลยนะ และเดี๋ยว พี่บอลว่าตอนแรกจะสุ่มอย่างอื่นด้วยแต่คงว่าเพชรวันนี้น่าจะหมดงบ ก็เดี๋ยวทำการเติมเพชรแล้วเดี๋ยวพี่บอลจะมาสุ่มกิจกรรมอื่นให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เซ็งมากๆเลยสำหรับ กิจกรรมวันนี้ก็คือสรุป ชุดนี้นะครับ หมดไป 2,000 กว่าเพชรสำหรับการเหมาตู้ 2,300 กว่าเพชรกางเกงปีกนกสีแดงที่มาใหม่พี่บอลหมดไปทั้งหมด 8,000 กว่าเพชร 8,000 กว่าเพชรซึ่งยังไม่ได้กางเกงนะ แล้วพี่บอลจะมาสุ่มใหม่คลิปหน้าใครอยากดูว่าพี่บอลจะหมดทั้งหมดกี่เพชรกับกางเกงปีกนกสีแดงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่บอล Ball Redzone นะครับแล้วก็เพจ S1 แล้ว คลิปหน้าจะมาสุ่มให้ดูว่าพี่บอลจะหมดเพิ่มอีกกี่เพชรเจอกัน EP 2 สวัสดีครับ